อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องปาฏิหาริย์หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ขับรถกระบะไปประสบอุบัติเหตุรถยนต์นะครับพอมีการสอบถามไปว่ามีได้ห้อยพระหรือของรางเครื่องรางที่ดีอะไรหรือเปล่าเขาก็ตอบมาว่าห้อยเหรียญหลวงพ่อเงินครับ ผู้สื่อข่าวมีการรับแจ้งรายงานนะครับจากคุณวัชพจน์ธารการอายุสามสิบหกปีเนี่ยนะครับคุณวัชพจน์คนนี้เป็นพนักงานและคนขับรถส่งของเอกชนรายหนึ่งนะครับ คุณวัชพจน์เนี่ยไปประสบอุบัติเหตุขณะขับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้า บนถนนสายตัดใหม่ที่จุมจังนะครับก่อนถึงสี่แยกไฟแดงที่จังหวัดร้อยเอ็ด โดยหลังประสบอุบัติเหตุนะครับมีผู้โทรศัพท์โทรเข้ามาสอบถามว่ามีของดีอะไรป้องกันตัวหรือแขวนพระอะไรจึงปลอดภัยดังกล่าว ทั้งๆที่ลักษณะการเกิดเหตุแล้วน่าจะรุนแรงและได้รับอันตรายแต่กลับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างไร จากภาพที่เห็นเนี่ยนะครับก็น่าจะอันตรายอยู่นะครับ อุบัติเหตุเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากขณะที่ตนกับแฟนสาวขับรถมาจากมุกดาหารผ่านมาทางนาไคร้จะมาทางสี่แยกไฟแดงเพื่อเลี้ยวขวาเข้าที่กาฬสินธุ์ด้วยความเร็วปกติครับ เพื่อที่จะไปส่งของซึ่งตนขับมาอยู่เลนซ้ายมาเรื่อยๆแต่พอจะขับมาถึงสามแยกพบรถเก๋งสีดำขับขี่อยู่ข้างในลักษณะค่อมเลนนะครับเหมือนจะเข้าเลนขวา ตนจึงชะลอความเร็วเพื่อดูท่าทีของรถเก๋งคันดังกล่าวว่าเป็นยังไง จู่ๆรถเก๋งคันดังกล่าวก็หักออกเลนซ้ายแบบกระทันหันครับ ตนจึงรีบหักเข้าเลนขวาเพื่อหลบเลี่ยงการเฉี่ยวชนนะครับแต่ด้วยน้ำหนักรถบรรทุกเนี่ยมัน จังหวะแตะเบรกและหักหลบในระยะกระชั้นชิดเนี่ยนะครับทำให้เกิดแรงเหวี่ยงรถจึงเกิดอาการกระชากสองครั้งก่อนที่จะเสียหลักพลิกตกข้างทางหลายตลบ ขณะเกิดเหตุเนี่ยจนจำไม่ได้นะครับว่ากี่ตลบเพราะว่าขณะนั้นเนี่ยเป็นช่วงนาทีชีวิตจริงๆแต่ก็รู้สึกว่ามันนานมากก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆสถานการณ์เนี่ยเข้ามากู้ภัยให้การช่วยเหลืออย่างปลอดภัยโดยตนและแฟนสาวที่โดยสารมาด้วยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเลยนะครับ นายวัชพจน์กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยผ่านมาแล้วสองวันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตนคือยังมีผู้พบเห็นเหตุการณ์โทรศัพท์เข้ามาสอบถามตนในกรณีที่เกิดขึ้นทั้งสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุนี้ เหตุการณ์นี้เนี่ยคู่กรณีเนี่ยขับหนีไปเลยนะครับโดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่มีเรื่องเกิดขึ้นนะฮะ สำหรับคนที่โทรมาสอบถามเนี่ยเขาพุ่งเน้นประเด็นเรื่องความแปลกประหลาดใจให้กับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาช่วยเหลือตนในวันเกิดเหตุ ซึ่งตนและแฟนสาวแคล้วคลาดปลอดภัยและไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ว่ามีของดีอะไรป้องกันตัวหรือแขวนพระอะไรที่ปลอดภัยดังกล่าวจึงปลอดภัยดังกล่าว ทั้งๆที่ลักษณะการเกิดเหตุแล้วเนี่ยน่าจะรุนแรงและได้รับอันตรายนะครับ ทั้งนี้เนี่ย คุณวัชพลนะครับเลยบอกว่าได้ห้อยหลวงพ่อเงินที่วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นรูปหล่อที่เห็นตามภาพมงกลมทางด้านซ้ายนี่นะฮะภาพใหญ่ขยายมานะฮะเป็นหลวงพ่อเงินรูปหล่อนะครับ เดินทางเป็นประจำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถือเป็นปาฏิหาริย์เป็นประสบการณ์แรกในชีวิตที่ประสบอุบัติเหตุแต่แคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งนี้ตนเชื่อในอิทธิคุณของหลวงพ่อเงินแล้วยังเชื่อในความกตัญญูต่อบุพการีต่อผู้มีพระคุณเป็นคนดีซื่อสัตย์ต่อหน้าที่มีคุณธรรมและหมั่นทำบุญจึงทำให้ตนและแฟนเนี่ยไม่ได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุดังกล่าวขณะที่รถคันที่ประสบอุบัติเหตุเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนี่คุณวัชพลกล่าวนะครับ และเรื่องนี้ก็เป็นเหตุและเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ